ผมโตมากับเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ครับ ที่บ้านนอก คนมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำกันนัก พอตกเย็นเสร็จจากงานไร่งานนา ก็แค่ก่อไฟ หุงข้าว คุยกันไปตามเรื่องตามราว เรื่องหนึ่งที่ผมจำติดใจไม่เคยลืม คือเรื่องของลุงเอียดบ้านท้ายนา คนเฒ่าคนแก่เขาเล่ากันจนกลายเป็นตำนานของหมู่บ้านนี้ไปแล้ว สมัยก่อน หมู่บ้านผมยังไม่มีไฟฟ้าใช้ กลางคืนมันมืดสนิท มองไปไกลๆ เห็นแต่เงาของต้นไผ่ต้นกล้วยไหวเอ็นอยู่ใต้แสงจันทร์ บ้านลุงเอียดอยู่ไกลจากบ้านคนอื่น ตัวบ้านไม้ยกพื้นสูง หลังไม่ใหญ่ แต่มีรั้วเตี้ยๆล้อมไว้ ไม่มีใครกล้าเฉียดไปใกล้ แม้แต่กลางวัน เพราะเขาว่ากันว่า บ้านนั้นไม่ใช่แค่คนอยู่ ลุงเอียดเป็นคนแก่เงียบๆ ไม่สุงสิงกับใคร ไม่เคยเห็นแกไปวัด ไปงานบุญ แต่ข้าวของในบ้านลุงมันมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้าวสาร ปลาแห้ง น้ำตาล น้ำปลา ไม่มีขาด ทั้งๆที่แกไม่ได้ทำไร่ ไม่ได้ทำนา ไม่ได้ขายของอะไรเลยสักอย่าง ผมเองก็โตมากับข่าวลือว่าลุงเอียดเลี้ยงผี คนที่เลี้ยงผีน่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้ ต้องเป็นคนที่ไปได้วิชามาจากพวกหมอผีหรือฆราวาสโบราณ บางคนไปขุดเอาศพเด็ก ศพตายโหงมาเลี้ยง บางคนใช้เสื้อผ้า ผม เล็บ หรือกระดูกมาทำเครื่องราง แล้วก็มีของเซ่นทุกวัน ของหอม เหล้าขาว หมากพลู ข้าวสุก สิ่งที่ได้คือโชคลาภเงินทอง แต่สิ่งที่ต้องแลกคือดวงและชีวิต คืนหนึ่งเป็นคืนเดือนดับ เหมือนฟ้ามันตั้งใจจะให้มืดที่สุดเท่าที่จะมืดได้ ผมกับเพื่อนอีกสองคนถูกท้าให้ไปดูบ้านลุงเอียด มันก็แค่ความคึกคะนองของวัยรุ่นบ้านนอกนั่นแหละครับ ใครๆก็คิดว่าไม่เห็นจะมีอะไร นอกจากบ้านไม้กกเก่ากับต้นกล้วยต้นไผ่เต็มไปหมด แต่พอไปถึง มันไม่ใช่แค่นั้น ทางเดินไปบ้านลุงต้องผ่านคันนาแคบๆ ตีนมันย่ำโคลนจนหนึบหนับ กลิ่นโคลน กลิ่นหญ้า กลิ่นน้ำขังตีขึ้นจมูกตลอดทาง ไฟฉายในมือผมส่องไป เจอแต่ความว่างเปล่า แต่แปลก อากาศมันเย็นเยือกจนขนแขนลุกตั้ง พอเดินมาถึงหน้าบ้าน เงาอะไรบางอย่าง มันลอยอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสอง เป็นเงาคนครับ แต่ไร้หน้าไร้ตาไร้ปากไร้เสียง ผมหยุดยืนแข็งอยู่อย่างนั้น จนได้ยินเสียงบางอย่างดังอยู่ข้างหู เบา เย็น แต่ดังชัดเจนในหัว อยากได้ไหม แค่เท่านั้นจริงๆ ขาผมมันก้าวไม่ออก ใจเต้นจนแทบจะระเบิด แต่ไม่ว่าผมจะพยายามมองยังไง ผมก็ไม่เห็นว่ามันคืออะไร เราวิ่งหนีกันไม่คิดชีวิต ไฟฉายตก ไม่หันกลับไปมอง เสียงหัวเราะแหลมๆดังตามหลังมาเหมือนคนวิ่งไล่ คืนนั้นไม่มีใครหลับลง แม้แต่พ่อแม่ที่ไม่รู้ว่าเราไปไหนมา ก็ยังรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เช้าวันต่อมา ข่าวลุงเอียดตายกระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แกนอนตายอยู่ในบ้าน ตาค้าง ปากอ้า มือกำอะไรแน่น พอคนไปแกะมือแกออก ก็เจอกระดูกนิ้วมือเล็กๆของเด็ก หมอบอกว่าหัวใจวาย แต่คนบ้านนอกไม่มีใครเชื่อ ใครๆก็พูดเหมือนกันว่า มันถึงเวลาที่ของที่แกเลี้ยงไว้ มันมาเอาคืน ตั้งแต่วันนั้น บ้านลุงเอียดก็กลายเป็นบ้านร้าง ไม่มีใครกล้าเฉียดไปใกล้อีกเลย บางคืนมีคนเล่าว่าเห็นเงาคนยืนอยู่หน้าต่าง บางคนได้ยินเสียงคนหัวเราะ เสียงเด็กทารกร้อง แม้แต่กลางวันก็ยังได้กลิ่นเหม็นสาบลอยมาเป็นบางครั้ง ผมเล่าให้พวกคุณฟัง ไม่ใช่ว่าจะให้เชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่อยากบอกไว้ว่า ของบางอย่างได้